ครับนี่คือ รูปโฉมที่เฮ็ดมานะที่พักแขนนะครับ เราใช้ระบบขันน็อตเอาเลยครับเพราะว่ามันจะได้แน่นหนาถาวรครับแน่นคือกัน นะครับนี่คือของ mazda ไททัน mazda อีหยังเปิดครับเปิดตัวนี้ยิงไว้เพื่อบ่ให้มันหงายไปทางหลังครับเปิดได้มันสิเปิดได้ส่ำนี้ ธรรมดาสิมีตัวล็อกปั๊บนี่บ่ล็อกก็ได้ครับ บ่มีกุญแจล็อกดอกเอาสินี่คือเปิดนะครับเปิด เอาง่ายๆเลยครับนี่ รถมาก็สุกวางปั๊บ นะครับ มันมามันก็เป็นชิ้นส่วนหมุนแอแงะมาเนาะครับสุว่าสิ เฮ็ดได้นะครับ มีโครงการอยู่ว่าสิเฮ็ด แบบใดติ มีหม้องวางแก้วอย่างนี้นะครับนี่สันวางแก้ว ก้นแก้วตั้งนี่ตั้งนี่นะครับ มันอยู่ต่ำอยู่วางแก้วแต่ว่ามันก็บ่เลื่อนบ่ล้มนะครับ ก้นแก้วต้องได้กันเด้ อันนี้ก็ระบบเปิดนี่ครับ ว่าสิเอาไอ้ตีนเป็ดมาล็อกนี่ก็บ่ใส่ก็ได้ดอกนะ มันก็ปิดอยู่ นะครับ เป็นของ mazda นะครับ แต่ว่ารุ่นสมัยใหม่มันสิเป็นเขาจะเป็นพลาสติกเลยนะครับ เป็นพลาสติกเลย ผลงานที่เฮ็ดใช้เวลาอยู่มื้อหนึ่งครับมื้อหนึ่งเพราะว่าตัดไม้ ชิ้นส่วนของเขาเนี่ยมันสิหมุนเบิดนะครับ นี่ชิ้นส่วนมันนี่มันสิหมุนเบิด นะครับนี่ ผูเบิดนะครับ ได้เอาไม้อัดใส่ ผ่าเบิดประมาณหลาหนึ่งนะครับผ่าเบิดประมาณหลา เกือบสิพอหลาเพราะว่าหยังติ เพราะว่าคันเอาไปเฮ็ดเบาะมอไซค์นี่สิได้อยู่สามโตครับเอามาเฮ็ดอันนี้เบิด มันหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเบิดพอดีแล้วก็ชิ้นนั้นชิ้นนี้แล้วก็พับแล้วก็ติดกาวกาวเบิดไป ตีไปป๋องหนึ่งครับ ครับนะครับ สนใจนะครับสั่งอยากเฮ็ดรุ่นใดที่บ่มีนะครับ บ่มีในรถเฮ็ดได้ แต่ก็คาดว่าสิเฮ็ดใส่รถเก๋งเจ้าของอยู่เพราะว่ามันบ่มีอยู่หม้องกลางมันบ่มีตัวนี้นะครับ กำลังสิหาไม้มาเฮ็ดอยู่ เฮ็ดของเจ้าของอะคือสิได้ง่ายบ่บุนะครับเฮ็ดของผู้อื่นเขามาเขี่ยวมันต้องเร่งให้เพิ่นนะครับเขาเขี่ยวก็ต้องเร่งให้เพิ่นนี่คือของเพิ่น นะครับเบิ่งก่อนว่ารถมามันสิเข้าได้บ่ เกียร์ มันตัวนี้ย้านมันติดเกียร์นะครับ ถ้าติดเกียร์ก็ต้องหยับตัวนี้ลงอีก ไขน็อตออกก็หยับลงพี่ แต่ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ อ่ะ เสร็จสิ้นเรียบร้อย โอ้ฮ้อน เอามาเป็นที่วางของแล้วเนาะ ไฟก็มีนะครับไฟแลนนะครับแลนดึดๆตามเสียงเพลง สี่โต แต่มันซื้อก็สิเป็น 4,000 นะครับ นี่ผมขายได้อยู่ 3,000 นี่จะได้มาเอารถ เพิ่นเฮ็ดอยู่ 4,000 ผมขายได้อยู่ 3,000 สิลองให้เบิ่งครับไฟ